สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันกับ วิชาคณิตศาสตร์ป.2 นะคะ กับอีก1ชั่วโมงนะคะ ในวันพุธที่ 29 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกันใน อะไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องการคูณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไรนะ การคูณจำนวนนับ3จำนวนเรามาดูกันสิว่าเราจะคูณกันยังไงนะคะ ครูมีโจทย์ให้นะคะ บอกว่านุ้ยวางกล่องขนมเป็น2แถว แถวละ3กล่อง แต่ละกล่องมีขนมอยู่4ชิ้นนะคะนุ้ยต้องมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น ทีนี้เรามาดู เห็นไหมคะบอกว่านุ้ยเนี่ยมีกล่องขนมวางเป็น2แถวแถวละ3กล่องเห็นไหมคะแถวละ3กล่อง นุ้ยต้องทำไม นุ้ยต้อง มีวิธีหาคำตอบ2วิธีทีนี้ดูว่านุ้ยจะทำวิธีอะไรเราไปดูกันนะ นักเรียนเรามาดูวิธีที่1กันนะคะวิธีที่1ก็คือวางกล่องขนมเป็น2แถวนะคะ แถวละ3กล่องได้ขนม2คูณ3เท่ากับ6กล่องอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์การคูณก็คือ2คูณ3เท่ากับ6กล่องนะคะ ดังนั้นต้องมีขนม6กล่องนะคะเรามาดูต่อว่าขนม6กล่องแต่ละกล่องมีขนมอยู่4ชิ้นนะคะ มีขนมทั้งหมด6คูณ4เท่ากับ24ชิ้นดังนั้นต้องมีขนมทั้งหมด24ชิ้น อันนี้คือวิธีที่1นะคะวิธีที่1เรามาทบทวนกันซิว่าวิธีที่1คืออะไรเขาบอกว่าวางกล่องขนมเป็น2แถวใช่ไหมคะแถวละ3กล่องได้ขนม2คูณ3เท่ากับ6กล่อง2คูณ3ก็คือประโยคสัญลักษณ์การคูณดังนั้นต้องมีขนม6กล่องนะคะ6มาจากไหน6ก็มาจาก3คูณ2นะคะ3 2ได้6นั่นเองขนม6กล่องแต่ละกล่องมีขนม4ชิ้นมีขนมทั้งหมด6คูณ4เท่ากับ24ดังนั้นต้องมีขนมทั้งหมด24ชิ้นอันนี้คือวิธีที่1นะคะต่อไปเรามาดูวิธีที่2กันบ้าง วิธีที่2นะคะก็คือวางขนมแถวแรก3กล่อง แต่ละกล่องมีขนมอยู่4ชิ้น แถวแรกมีขนม3คูณ4เท่ากับ12อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะก็คือ3คูณ4เท่ากับ12ดังนั้น แถวแรกมีขนม12ชิ้นนะคะทีนี้เรามาสรุปว่า ขนม2แถวแต่ละแถวมีขนม12ชิ้นนะคะมีขนมทั้งหมดก็คือ2คูณ12ได้เท่ากับ24นะคะดังนั้นต้องมีขนมทั้งหมด24ชิ้น นักเรียนดูนี่คือวิธีที่2เห็นไหมคะวิธีที่2ก็คือเขาบอกวางขนมแถวแรก3กล่องแต่ละกล่องมีขนม4ชิ้น เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือแถวแรกมีขนม3คูณ4เท่ากับ12ดังนั้นแถวแรกมีขนม12ชิ้นนะคะเราก็มาสรุปได้ว่าขนม2แถวแต่ละแถวมีขนม12ชิ้นมีขนมทั้งหมด2คูณ12เท่ากับ24ดังนั้นต้องมีขนมทั้งหมด24ชิ้นนักเรียนก็จะสังเกตได้ว่า ทั้ง2วิธีคำตอบมันจะทำไมคะ มันจะเท่ากันมันจะได้24ชิ้นเท่ากันเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาสรุปการหาคำตอบของนุ้ยทั้งสองวิธีกันนะ การหาคำตอบของนุ้ยทั้งสองวิธีได้จำนวนขนมทั้งหมด24ชิ้นเท่ากันใช่ไหมคะเขาได้ขนมเท่ากันเขาก็บอกว่าสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนนับ3จำนวนได้ดังนี้ก็คือวิธีที่1ก็คือ วงเล็บ2คูณ3นะคะแล้วก็คูณด้วย4ก็เท่ากับ24อันนี้คือวิธีที่1นะคะวิธีที่2ก็คือ2คูณ วงเล็บ3คูณ4ในวงเล็บนะคะก็เท่ากับ24เหมือนกัน วิธีที่1เราหาในวงเล็บก่อนนะคะวิธีที่2เราก็หาในวงเล็บก่อนเหมือนกันวิธีที่1ก็คือหาว่า2คูณ3เนี่ยได้เท่าไหร่แล้วเราก็ใส่ไว้นะคะแล้วก็เอามาคูณ4ก็ได้เท่ากับ24ใช่ไหมคะ วิธีที่2ก็คือ2คูณ3คูณ4 3 4 12เราก็ใส่12ไว้ตรงนี้แล้วก็เอา2ไปคูณ12ก็ได้เท่ากับ24เช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือ คำตอบทั้ง2วิธีเดี๋ยวเรามาดู เขาบอกว่าการใช้เครื่องหมายวงเล็บเครื่องหมายวงเล็บก็คือแบบนี้นะคะแสดงการคูณของจำนวนนะคะ ในอะไรในเครื่องหมายวงเล็บก่อนนะคะเราต้องหา จำนวน คำตอบในเครื่องหมายวงเล็บก่อนเราถึงจะเอามาคูณกันได้ทีนี้เรามาสรุป ซิว่าการคูณจำนวนนับ3จำนวนเนี่ย คูณ2จำนวนใดก่อนก็ได้นะคะคูณ2จำนวนใดก่อนก็ได้ที่มันอยู่ในวงเล็บนะคะแล้วก็คูณกับจำนวนที่3ก็คือจำนวนที่อยู่นอกวงเล็บนะคะแล้วผลคูณมันก็ย่อมทำไมมันก็ย่อมเท่ากันนะคะอันนี้คือการคูณจำนวนนับ3จำนวนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะไป การหาผลคูณนะคะนักเรียนการหาผลคูณเรามาดูข้อที่1กันเลย ดูนะคะ2คูณ3คูณ2นะคะคำตอบเท่ากับสี่เหลี่ยมทีนี้เรามาดูในวงเล็บก่อนว่า2คูณ3ได้เท่าไหร่เราหาในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ2คูณ3ได้เท่ากับ2 3 6ได้6ก็เอา6มาคูณ2 6 2ได้12ใช่ไหมคะเราก็ใส่12ลงไปแบบนี้นะคะข้อที่2 2คูณ3คูณ2ในวงเล็บเท่ากับสี่เหลี่ยมเราก็มาหาในวงเล็บก่อนเหมือนกัน3 2ได้6เห็นไหมคะแล้วก็เอาทีนี้เราก็เอา2มาคูณ6ได้ละ2คูณ6ได้เท่าไหร่2คูณ6หรือ6คูณ2ก็ได้เท่ากับ12นะคะข้อ3ข้อ3ก็คือ1คูณ4ในวงเล็บแล้วก็คูณ3เท่ากับสี่เหลี่ยมเราก็มาหาในวงเล็บ1คูณ4ได้4นะคะ4คูณ3ได้ในวงเล็บแล้วเราก็มาคูณข้างนอก4 3ได้12เหมือนกันนะคะต่อไปข้อ4 1คูณ4คูณ3ในวงเล็บเท่ากับสี่เหลี่ยมเราก็มาหาในวงเล็บ4คูณ3ได้12เราก็เอา12มาคูณ1นะคะ12 1ได้12นะคะอันนี้คือการคูณในวงเล็บนะคะเราหาการคูณ3จำนวนแต่เราต้องหาในวงเล็บก่อนต่อไปเราไปดูข้อที่5กันนะ ดูข้อที่5นะคะข้อที่5 2คูณ4ในวงเล็บแล้วก็คูณ2เท่ากับสี่เหลี่ยมเราก็หาในวงเล็บกันก่อน4 2 8 4 2 8แล้วก็8ไปคูณ2 8 1 8 8 2 16ก็ได้16ก็เอา16มาใส่คำตอบแบบนี้นะคะต่อไปข้อที่6 2คูณ4คูณ2ในวงเล็บเท่ากับสี่เหลี่ยมเราก็คูณในวงเล็บ4 2 8 8คูณ2 8 1 8 8 2 16เราก็ใส่คำตอบลงไปนะคะข้อ7 5คูณ1ในวงเล็บแล้วก็มาคูณ3เท่ากับสี่เหลี่ยมเราก็มาหาในวงเล็บก่อนเอา5คูณ1 5 1 5นะคะแล้วก็5มาคูณ3 5 1 5 5 2 10 5 3 15ได้แบบนี้นะคะต่อไปข้อที่8 5คูณ1คูณ3ในวงเล็บเท่ากับสี่เหลี่ยมก็หาในวงเล็บก่อน3 1 3ใช่ไหมคะ3คูณ5หรือ5คูณ3 5 1 5 5 2 10 5 3 15ก็ได้คำตอบคือ15ก็ใส่ลงไปแบบนี้ต่อไปไปดูข้อ9กันนะคะข้อที่9 6คูณ2ในวงเล็บคูณ1แล้วก็เท่ากับสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมหาในอะไรกันก่อนในวงเล็บก็คือ6 2 12ใช่ไหมคะแล้วก็เอา12มาคูณ1ก็ได้เท่ากับ12นะคะ ข้อ10นะคะข้อสุดท้ายข้อ10ก็คือ6คูณ2คูณ1ในวงเล็บเท่ากับสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมให้หาในวงเล็บก็คือ2คูณ1ได้เท่ากับ2เอา2มาคูณ6หรือ6มาคูณ2ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่12นะคะแบบนี้นะคะอันนี้คือการคูณจำนวนนับ3จำนวนนะคะนักเรียน การบ้านก็คืออยู่ การบ้านก็อยู่ในเล่มนี้อยู่ในหน้า187นะคะก็คือข้อ1ถึงข้อ10ที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้ที่อธิบายให้ดูเมื่อกี้เวลานักเรียนทำนะคะให้นักเรียนคูณในวงเล็บแล้วก็ใส่ คำตอบไว้ในวงเล็บก่อนแล้วก็ถึงจะเอามาคูณตัวที่3นะคะอันนี้คือการคูณจำนวนนับ3จำนวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะการคูณจำนวนนับ3จำนวนก็น่าจะมีแค่นี้นะคะ เรามาพบกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ